สวัสดีค่ะ วันนี้เราพร้อมหรือยังที่จะมาเรียนเตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะตบมือค่ะครั้ง ตบให้ดัง พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วครูมีเพลงหนึ่งนะคะนะคะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะสังเกตนะคะว่าในเพลงนี้มีอะไรแล้วครูจะถามนะคะ
เดียวกัน เหมือนกันคำนั้นของจอ อ่านเขียนบทร้อยกองอ่านเขียนบทร้อยกอง ของจองนั้นเป็นสำคัญ เช่นวันนั้นนั้นฟัง คางคกตกไปในบ่อ คุณพ่อก่อไฟในเตา คุณพ่อก่อไฟในเตา
ให้แต่ละกลุ่มออกมาเขียนจำคำไหนได้เอาตัวแทนลองปรึกษากันสิอ่ะกลุ่มไหนของเรายกมือขึ้น อ่ะกลุ่มหนึ่งค่ะ ตัวแทนมาเลยค่ะ อ่ะต่อไปกลุ่มที่สาม กลุ่มหนึ่งได้คำว่าอะไรคะ
จับกบตบตบยุง
อ่าจับกบตบยุงทำไมถึงเลือกคำนี้คะ
มีสระโอเหมือนกัน
อ่าครับแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
มีมาตราตัวสะกดเหมือนกันครับ
คะแม่อะไรนะคะ
แม่กบ
แม่กบเหมือนกันได้คำว่าอะไรคะ
ทำงานการบิน
อ่าทำไมถึงเลือกคำนี้คะ
เพราะ
เพราะว่า
มีตัวสะกดเหมือนกัน
ค่ะ ตัวสะกดคำไหนคะ
ตัวสะกดแม่
กดอยู่คำไหน
เขาว่างานกับจาน
คำว่างานกับคำว่าจานสระอะไรคะ
สระอา
สระอาตรงคำไหนอ่ะ
เพราะว่างานกับจาน
ค่ะ งานกับจานทำไมถึงเลือกคำนี้
เพราะว่ามี สระเหมือนกัน
มีสระเหมือนกันสระอะไร
สระอา
สระอาม อ่ะคุณไม่รู้ว่าที่นักเรียนเลือกมาถูกหรือผิด แต่ว่าเราก็มีกิจกรรม นะคะมาให้นักเรียนเล่น อยากเล่นไหม
อยาก
เอาอยากเล่นไหมคะเสียงมันอ่อนแค่
อยาก
พยางค์นะคะ
จับคำ
จับคู่กันเออเขาจับคู่
จับคู่ให้มันคล้องจองกัน
อ่าเอามาจับคู่กันนะคะเสร็จแล้วถ้ากลุ่มไหนนะคะ เสร็จมันจะมีไหนขอดูขอยกตัวอย่างคำหนึ่งหน่อยค่ะ อ่านี่จะมีค่ะสีฟ้าอ่าแต่กลุ่มได้สีฟ้าไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าแต่กลุ่มได้สีฟ้าสีฟ้าก็คือมีคำแค่หนึ่งพยางค์ให้เรียนแค่จับคู่มันนะคะจับให้เสร็จนะคะเสร็จแล้วสีชมพูเป็นโดมิโน นะคะให้ช่วยกันต่อต่อคำนะคะเรียงนะคะ ให้ได้ถึงสิบคำถ้าใครถึงสิบคำ นะคะให้ร้องคำว่า ชัยโยพร้อมกันทั้งกลุ่ม ต้องหามาอีก ครบยังสียัง เราจะต้องได้
ชัยโย
อ่ากลุ่มหนึ่งเสร็จก่อนนะคะ
สีเทาเกาหัว
อ่านับไปครูฟังสินับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าถึงสิบคำต่อไปจับคู่ถูกไหมไหนคำว่าอะไรบ้าง
กิน
กิน
ยิน นาตา ของมอง
ชัยโย
อ่ากลุ่มสองชัยโยนะคะไหนอ่านอ่านคำไหนก่อนเอาอ่านที่ครูก่อน ของงั้นครูตบมือไปค่ะที่สองนะคะ อ่าและที่สามก็เป็นกลุ่ม กลุ่มสามถูกหมดนะคะตบมือตัวเองอ่านะคะถือว่าทำเป็นไงคะเกมเมื่อกี้นะคะคือเกม คล้องจองมองสัมผัสสัมผัสได้ยัง
สัมผัสได้แล้ว
สัมผัสได้แล้วนะคะว่าคำมันเป็นยังไงใช่ไหมที่ว่าต้องเอามาคู่กันเอามาจับคู่กันครูก็จะมีใบความรู้นะคะมาให้นักเรียนศึกษาเพิ่ม นะคะว่าคำคล้องจองมันคืออะไรนะคะอ่าเดี๋ยวจะแจกให้แต่ละกลุ่มเอาอ่านก่อนนะคะอ่านศึกษา
สีม่วง
เอาเตรียมเมจิกไว้ยัง
ไม่ใช่สีแดง
ฟ้าน่ารักก็ได้ทาราอา
กักครับ
กักตัวกักตัวโควิดอ่าหมดเวลาอ่าให้แต่ละกลุ่มเราจะมีกระดาษครูจะให้เวลาสิบนาทีในการ ให้แต่ละกลุ่มคิดชื่อกลุ่มขึ้นมาสองพยางค์ จากนั้นนำชื่อกลุ่มนะคะมาเริ่มต้นเขียน นะคะเขียนเป็นคำแรก แล้วก็หาคำต่อต่อนะคะมา คล้องจองกันนะคะโดยมีหัวข้อนักเรียนจะเขียนว่าคำคล้องจองเพื่อมานำเสนอหน้าห้องนะคะอ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมหรือยังกลุ่มสาม กลุ่มหนึ่งพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
กลุ่มสาม
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วเริ่มค่ะสิบนาทีค่ะ ใส่ชื่อกลุ่ม ระหว่างรอเนี่ยดอกดอกไม้อะไรตกอะไร
ตัดน้ำอะไร
เขียนให้ได้มากที่สุด เอามาล้างมือเลยต้องมาล้างมือ อ่ะผ่านไปห้านาที
หูหนวกเลย
หมดเวลาคือหยุด
แล้วพี่พี่เขียนทางนี้เสร็จ ไปเขียนทางนั้นเลย
เอาคำที่มันมี ถ้าว่าอันนี้มัน
สองสาม
ใครบอก
เขียนนี่บอกว่า
ครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะ มานำเสนอหน้าห้องนะคะว่านักเรียนเขียนคำคล้องจองได้คำว่าอะไรบ้าง
ให้เพื่อนๆอ่านตามผมนะครับ ล้างมือ
ล้างมือ
ถือของ
ถือของ
จ้องตา
จ้องตา
น่ารัก
น่ารัก
เช่นกับมือถือของ
อ่ะ
เพราะว่ามือเพราะว่าถือคล้องจองกันค่ะ เพราะว่ามีสระเหมือนกันแล้วก็มาตราตัวสะกดเหมือนกันค่ะ
อ่ะแม่อะไร
แม่กอกาค่ะ
อ่ะนะคะอ่ะกลุ่มสองนำเสนอเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดกี่คำลองนับนับนับ
ยี่สิบสี่คำค่ะ
อ่ะยี่สิบสี่คำนะคะเอาตบมือให้เพื่อนครูสอนหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสอง
เพื่อนๆอ่านตามกันด้วยนะคะ อยากแปลก อยากแปลกแสกกลางแสกกลางล้างมือ ล้างมือ
นะคะจากกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำในวันนี้นะคะ นักเรียนพอจะรู้หรือยังว่าคำคล้องจองคืออะไร
รู้ค่ะ
อ่าไหนใครอยากตอบยกมือขึ้น อ่าการ์ตูน
คำคล้องจองก็คือคำที่ออกเสียง ออกเสียงเหมือนกันแล้วก็ตัวสะกดเหมือนกันค่ะ
สรุปก็คือนะคะคำคล้องจองนะคะก็คือสระทำไม มันทำไม
สระที่มันคล้องจองกัน
มันเหมือนกัน แล้วก็
คล้องจองกัน
มาตราตัวสะกดทำไมคะ
เหมือนกัน
เหมือนกันนะคะ เวลาเราไปเจอเพลง ไปเจอคำขวัญ ไปเจอกรเราสามารถรู้ไหมว่ามันคือคำคล้องจองในคำไหน
รู้ได้ค่ะ
เพราะว่าเรารู้แล้วใช่ไหมว่าหลักการมันทำยังไงใช่ไหมคะอ่าเพราะงั้นฝากนะคะให้นักเรียนนะคะนำความรู้ที่ได้วันนี้ไปทำใบงานนะคะ เป็นการบ้านแล้วก็มาส่งในวิชาต่อไปนะคะอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะแม่
เรียนความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครูบ๊ายบา
ไม่ได้